นี่ครับสวนสนุกทิโวลีนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ เวลาประมาณบ่ายสองโมงนิดๆนะครับ
Será una mierda. ¿No?
Do you reckon that's it there with the windmill?
อันนี้ก็เป็นทางเข้าที่เข้ามานะครับ ค่าเข้าก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เอส อี เค นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซก คิดเป็นเงินไทยก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า คูณกับ ห้าจุดสอง นะครับ ก็ราคาประมาณเกือบ หนึ่งพัน บาทนะครับ